ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัต หลังจากที่โดนพม่าปิดล้อมนานถึง สิบสี่ เดือน นับได้ว่าเป็นการเสียเอกราชครั้งที่สองให้กับพม่า ส่งผลให้อาณาจักรสยาม ซึ่งเป็นราชธานีของคนไทยกว่า สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ล่มสลายลงในพริบตา ราชธานีที่งดงามได้ถูกทำลายลงจนย่อยยับ ปราสาทราชมณเฑียร วัดวาอารามถูกเผาสิ้น ผู้คนล้มตายไปเป็นจำนวนมาก
ในช่วงสงครามนั้น พระเจ้าตากสินได้รวบรวมทหารที่ จงรักภักดีส่วนหนึ่งตีฝ่าวงล้อมออกไปด้านทิศตะวันออกของกรุงศรีอยุธยา เพื่อที่จะไปรวบรวม ทหารกล้า กลับมากู้เอกราชของชาติไทย จนสามารถขับไล่พม่าสำเร็จในปี พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด
เนื่องจากกรุงศรีอยุธยาถูกทำลายเสียหายจนไม่สามารถบูรณะให้คืนสภาพเดิมได้ พระเจ้าตากสินมหาราชจึงทรงสถาปนาราชธานีแห่งใหม่ขึ้นที่กรุงธนบุรี กรุงศรีอยุธยา แม้จะเป็นอดีตราชธานี แต่ก็ยังคงเป็นเมืองที่มีความสำคัญต่อสยามประเทศ เพราะเป็นแหล่งผลิตเสบียงอาหารและอาวุธยุทโธปกรณ์จนทางการยกให้เป็นเมืองจัตวา เรียกว่าเมืองกรุงเก่า
หลังจากกรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงมานาน สิบห้า ปี ได้มีการย้ายราชธานีอีกครั้งหนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการเริ่มต้นราชวงศ์จักรี นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและความผาสุกของปวงชนชาวไทยอีกครั้ง แต่ อยุธยาก็ยังคงเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ ของประเทศ มาโดยตลอด
และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการบูรณะโบราณสถานในกรุงศรีอยุธยาอย่างจริงจัง ซึ่งต่อมากรมศิลปากรก็ได้เป็นหน่วยงานสำคัญในการดำเนินการ องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่